ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X 2-31 ตุลาคม 2563 ที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศ
เลือกปูนกาวเวเบอร์ไทฟิก กระเบื้องเล็ก ใหญ่ สระว่ายน้ำ พื้นผนัง
ทำได้ทุกอย่าง
ปูนกาวดีทำให้เสร็จไว ลูกค้าพอใจได้ไปปาร์ตี้ ทำเสร็จปุ๊บได้เงินใหม่ มีเงินทันใดใช้กินของดี ทำเยอะยิ่งมีหน้าตาได้แฟนคลับมาชื่อเสียงโด่งดังอะทำเก่งยิ่งได้ไม่สวยครอบครัวร่ำรวย โอ้ยชีวิตดี
งานดีชีวิตดีเลือกได้
ถ้าช่างเลือก
เวเบอร์ไทฟิกจาก
มรกตทอดผัดทอดผัดมรกตทอดผัดทอดผัดต้องมรกตทอดผัดทอดผัด
ไม่ว่าจะผัดหรือจะทอดทุกคนเขาใช้และติดใจ จะผัดผักทอดไก่ไข่เจียวต้องนี่ไงมรกตแจ๋วจริงรับรองใช้แล้วจะติดใจทั้งแม่บ้านร้านตามสั่งเชฟใหญ่ยังเลือกใช้
จะซื้อน้ำมันต้องท่องให้ขึ้นใจ มรกตรับรองจะติดใจ อยู่คู่ครัวไทยมานานหลายปี มรกตรับรองจะติดใจ
ไม่ว่าจะในวันที่นักกีฬาไทยประสบชัยชนะ หรือในวันที่พ่ายแพ้
เส้นทางที่เธอเดินอยู่นั้น ฉันรู้ว่ามันไม่ได้ง่าย
การกีฬาแห่งประเทศไทยจะยืนหยัดอยู่เคียงข้างนักกีฬาไทย เราจะมุ่งมั่นฟันฝ่าทุกปัญหาอุปสรรคไปด้วยกัน เพื่อสร้างรอยยิ้มและความสุขให้แฟนกีฬาชาวไทยต่อไป กกท.อยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
ก้าวจิรายุครับ วันนี้เบาๆวะล่ะ
เบาจริงเหรอ คราวที่แล้วไม่เห็นเบาเลย
วันนี้เบาจริง 2 ทุ่มแยกย้าย
แยกย้ายกลับบ้าน
แยกย้ายจีบหญิงนี่ครับ
นั่นไง
พูดเล่นพูดเล่น คราวนี้เบาจริง 4 ทุ่มเลิก
เลิกปาร์ตี้เหรอ
เลิกเสื้อเต้นดิครับ
เฮ้ย วันนี้เละชัวร์ผมไปดีกว่า
ไปบ้านเหรอ
ไปกับคุณสิครับ คุณพีชพัชระ เบาๆของชาวลีโอ ก็จะประมาณนี้แหละครับ
อ่ะ วันนี้พวกเราเบาๆกันหน่อยปะล่ะ รวมกันมันกว่า
โซดา
ลีโอ
อ้าว ขุดดินทำไมอะพี่เชน
เอ้า ก็จะเทน้ำยากำจัดปลวกนี่ก็ต้องขุดดินสิไม่ขุดได้ไงล่ะ
โถโบราณจริงพี่เชน เดี๋ยวเนี้ยเขาใช้เบเยอร์ไดรฟ์พรีเวนพลัสง่ายไม่ต้องขุด ผสมน้ำเทราดได้เลย ไม่เป็นตะกอนติดหน้าดิน คุ้ม ผสมน้ำได้มากกว่าถึง 400 เท่า ซึมลึกตายต่อเนื่องถึงรัง
ถ้าดีแบบนี้สงสัยต้องลองใช้บ้างเลย
ใช้เลยเบเยอร์ไดรฟ์พรีเวนพลัสจากเบเยอร์ปลวกหายตายต่อเนื่องเนื่องเนื่อง
คุณกำลังฟัง FM 99 Active Radio คลื่นเมืองไทยแข็งแรง ออกอากาศสดตลอด 24 ชั่วโมง ติดต่อโฆษณาโทร 02 201 6550
สมัครบัตรสมาชิกบางจากลายเมืองไทย 4 ภาค รีบสะสมแต้มให้มาก ไว้แลกดิวปังๆที่เว็บไซต์เที่ยวเมืองไทยใช้บางจาก .com ขับรถเที่ยวให้ชาติ move on
Morning Talk Weekend ดำเนินรายการโดย อำนวยวิทย์เสมอวงศ์และพัชระล้อมรื่น
เบเยอร์ไดร Prevent Plus ง่ายไม่ต้องขุดดิน ผสมน้ำคุ้มสุดๆ ถึง 400 เท่า ปลวกหายตายต่อเนื่อง All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X Leo ร่วมกันมันกว่า ปูนฉาบขัดมันสำเร็จรูป TOA Loft ดิบ อยู่ทน คนอยู่เท่ สไตล์ TOA Loft
เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
กกท.อยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
สวัสดีครับ 8:35 น.ครับต้อนรับคุณผู้ฟังกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Morning Talk Weekend นะครับยังอยู่กับคุณเจ๋งทรงศักดิ์วรรณวิจิตรและผมวัชระครับผม
สวัสดีครับสวัสดีในช่วงที่สองนะครับ มี ผู้ใหญ่ใจดีของเราไหมฮะ
ใช่ครับก็ต้องขอขอบคุณ
ครับ
Bayer Drive Prevent Plus ง่ายไม่ต้องขุดดินผสมน้ำคุ้มสุดๆถึง400เท่านะครับปลวกหายตายต่อเนื่องครับผม
ครับ
ขอขอบคุณ All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X นะครับผม
ครับ
ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็มีกิจกรรมประชาสัมพันธ์ครับคุณเจ๋ง ขอขอบคุณแฟนรายการนะครับที่สนใจกิจกรรม 99 Rally สู่อ้อมกอดธรรมชาติคิดถึงแม่มะลินะครับเส้นทางกรุงเทพพัทยาในวันเสาร์และอาทิตย์ที่7และ8พฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งขณะนี้มีผู้จองเต็มทุกที่นั่งแล้วนะครับท่านที่ได้สิทธิ์ไปกับเราเตรียมร่างกายไว้ให้พร้อมร่วมสนุก ไปกับการขับรถ แรลลี่ตามหา RC และ TC เส้นทางกรุงเทพพัทยานะครับถ่ายภาพเซลฟี่สวยๆที่แกรนด์แคนยอนคีรีแล้วก็ตามหาความทรงจำวัยเด็กกับแม่มะลิที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับชมคอนเสิร์ตริมชายหาดบรรยากาศลมทะเลเย็นๆกับสินเจริญบราเธอร์ พักโรงแรมหรูที่ดุสิตธานีพัทยาลุ้นรางวัลมอเตอร์ไซค์และก็ทองคำรวมมูลค่าหลายหมื่นบาทนะครับ ร่วมจัดกิจกรรมโดยปูนฉาบขัดมันสำเร็จรูป TOA Loft ดิบอยู่ทนคนอยู่เท่สไตล์ TOA Loft นะครับ JIB ออนไลน์ส่งฟรี 24 ชั่วโมงทั้งวันทั้งคืนนะครับเพียงแค่ช็อปครบ 3,000 บาทขึ้นไปและก็ยังส่งเร็วภายใน 3 ชั่วโมงอีกด้วยนะครับ
ครับ
ช็อปปุ๊บส่งปั๊บที่ www.jib.co.th นะครับ My Car Service Plus บริการช่วยเหลือฉุกเฉินสำหรับรถยนต์ 24 ชั่วโมง ครบคุ้มครอบคลุมสมัครเลยนะครับที่ Line @MCS 24 นะครับ MCS 24 นะครับก็นี่เป็น
ครับ
กิจกรรมนะครับโอ้โหคุณฟัง
ใช่ใครได้ไปโอ้โหเรียกว่าอิจฉาด้วยนะ
สมัครเข้ามา เต็มแล้วฮะคุณเจ๋ง
ได้อิจฉาเต็มแล้วแล้วก็ไปพักโอ้โหโรงแรมระดับ5ดาวพี่
ใช่
ดุสิตธานีอ่ะ
กินหรูอยู่สบาย
ครับ
นะฮะ ป๋าแปะการันตี
ถูกต้องฮะครับแล้วก็โอ้โหช่วงหน้าหนาวพี่นะ
ครับ
อากาศเย็นๆแล้วก็ไปฟังคอนเสิร์ตกัน เยี่ยมเลย
ริมชายหาดด้วย
เออ
ฟังเสียงคลื่นทะเลไปด้วย
เสียงคลื่นซัดสาด
แล้วไม่แน่อาจจะโชคดีฮะคุณเจ๋ง
อ่า
ได้มอเตอร์ไซค์กลับบ้านด้วย เนี่ยเขา
ขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านเลย
มีรางวัลมอเตอร์ไซค์แล้วก็ทองคำ
ไอ้บางคนนี่คือมีทองคำนี่พี่นะบางคนอาจจะสมัครมาปั๊บแล้วโชคดีพี่
ครับ
ได้ทองคำกลับบ้านไปคือเหมือนไปเที่ยวฟรีอ่ะ
ฟรีเลย
ครับ
คุ้มเลย
อืม
ถ้าได้มอเตอร์ไซค์นี่ขับกลับได้เลยไหมฮะ
เออเออก็ ให้ขนส่งกลับมาเลยเหรอพี่ไม่ต้องขนาดนั้นอ่ะ
เติมน้ำมันไหมน้ำมันเติมให้เต็มถังไหมฮะ
อืม เอ้ยเต็มอยู่แล้วครับผม
<laughs> ชัวร์นะ <laughs> คุณเจ๋งมาดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์กันหน่อย
มีอะไรบ้างฮะ
นะฮะ มีข่าวที่น่าสนใจในช่วงเช้าวันนี้นะครับผมไปดูหน้าหนึ่งไทยรัฐนะครับ
ครับ
พาดหัวตัวใหญ่นะครับ ตอกลิ่มความขัดแย้ง พันโทฉะยับ อ๋อไม่ใช่พันโทฮะขออภัยครับเพื่อไทยฉะยับ IO ชิงมวลชนนะฮะ แล้วก็ฉะทำเนียบขาว เฟาซีโวยต้นตอแพร่โควิด นะฮะ เป็น โดนัลด์ทรัมป์ใช่ไหมที่ติดเชื้อโควิด -19 แล้ว
ใช่ฮะ ออกมาก่อนเนี่ย
ยังไม่ชัดเจนว่าหายหรือยัง
ก็ออกมาอยู่3 วันเองมั้ง
แล้วออกมาหาเสียงแล้วนะ
ก็สู้กับโจไบเดนเนี่ยพี่
ใช่
ชิงผู้นำของอเมริกาเนี่ยฮะ
เขาบอกว่าออกมาพื้นที่สาธารณะแล้วด้วยมาหาเสียงพบกับ
ครับ
ผู้สนับสนุนนะแต่ว่าไม่ได้ใส่แมสอีกต่างหากอ่ะ
ก็ตอนออกมาตอนนั้น3 วันหลังจากที่เข้าโรงพยาบาลนะครับออกมาก็ยังถอดหน้ากากเลยอ่ะ อย่าไปยุ่งกับเขาแล้วครับผมเขาเรื่องของเขาอเมริกาเขา
อเมริกา ครับผม
มาบ้านเราดีกว่าพี่ครับ
ปากช่องดีกว่าปากช่องสาหัส
เป็นยังไงเป็นยังไงตอนนี้น้ำท่วมหนักนะพี่นะ
ใช่ครับเดือดร้อน
ครับ
15,000 ครอบครัวนะฮะโดนน้ำป่าถล่มที่ราชบุรีก็หนักครับถนนถูกตัดขาดด้วยนะฮะช่วงนี้ก็ คือพายุมันเข้านะคุณเจ๋งนะ
ครับ
น้ำมันมาเติมตลอดอ่ะมันก็ทำให้แบบมีน้ำป่าไหลหลากลงมา
โห ครับ
น้ำท่วมที่ปากช่องนี่เขาบอกว่าโหสาหัสเลยอ่ะคุณเจ๋ง
โอ้น้ำท่วมหนักเลยพี่นะ
ครับผมยังไงก็แสดงความห่วงใยด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะประมาณนี้สำหรับพาดหัวของไทยรัฐครับ
ครับ ส่วนของเดลินิวส์นะครับตำรวจระดมกำลัง 95 กองร้อยรับมือม็อบใหญ่ 14 ตุลาคมสั่งเตรียมพร้อมอาวุธรถควบคุมผู้ต้องหาปัดหมายจับแกนนำธนาธรฉะ IO กองทัพนะครับเป็นเรื่องของการเมืองนะพี่นะ
ครับผม
ค่อนข้างเครียดนะส่วนเรื่องของน้ำท่วมนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับอพยพประชาชนพิษน้ำป่าถล่มปากช่องโอ้โหคือถนนพี่ถนนเป็นแม่น้ำไปเลยอะ ถนนตรงแถว ปากช่องอะพี่
ครับ
นะครับถนนมิตรภาพสายเก่านะฮะหนองสาหร่ายปากช่อง น้ำท่วมอะพี่
โอ้
เหมือนเป็นคลองเลยอะ
ครับ
ครับแต่ว่าเป็นถนนนะ น้ำท่วมแบบโหหนักมากนะฮะก็
ก็
ให้กำลังใจส่งกำลังใจไปยังชาวปากช่องด้วยนะฮะ
ครับ
ครับมีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเดือดร้อนหลายร้อยหลังคาเรือนโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับ และราชบุรีด้วยพี่นะ ก็มีน้ำท่วมด้วยเลยพี่ฝน ตกหนักด้วยนะฮะแต่ว่านี่น่าสนใจนะครับบอกว่าทุบสถิตินะฮะ
ครับ
ทุบประวัติศาสตร์17ปีประมูลทะเบียนเลขสวย8กก8888สู้เดือด28ล้านนะพี่
โอ้โหแต่ว่าเลขสวยจริงฮะคุณเจ๋งเลข8เนี่ยมันมีความหมายนะ
ก็คนจีนไง
ใช่
คนจีนชอบฮะ
เป็นเหมือนเป็น infinity อ่ะถ้าตะแคงนะ
ครับ
คือแบบ
ไม่มีที่สุด
ไม่มีสิ้นสุดความร่ำรวยความสุข
ครับ
สุขภาพแข็งแรงอะไรมันจะรวมอยู่ในนี้หมดเลยอ่ะคุณเจ๋ง
โอ้โหคือก่อนหน้านี้ที่แชมป์25ล้านก็คือทะเบียนเลข1กก1111นะพี่
ครับ
อันนี้8กก8888
เลขสวยเลขสวยคุณเจ๋งไม่สนใจมากเลยฮะ
โอ้โห28ล้านนะพี่ครับผม เอาไปนี้ดีกว่าฮะครับก็โอ้โหเป็นแพทย์หญิงด้วยนะพี่นะ
ครับ
แพทย์หญิงสิริพรเชี่ยวชาญเวชนะฮะเป็นผู้ที่ประมูลทะเบียนดังกล่าวนะพี่นะโอ้โห28ล้านนะครับ
ครับ
แล้วก็สู้ไวรัสโควิด -19 จับลอบเข้าไทยแรงงานมีไข้สูงเพราะตัวนี้แถวอาจจะเป็นแถวตะเข็บชายแดนนะพี่แถวพม่ากับไทยอ่ะ
ต้องเข้มงวด
ต้องระวังนะ มาหมดเลยนะมาทั้งทางน้ำด้วยทางบกด้วย
ทาง อากาศมาไหมฮะ
ทางอากาศคงไม่มาทางอากาศคงไม่ได้ฮะ
<laughs> ไม่ใช้หนังกระติกยิงข้ามมาไม่ได้ฮะ
มันไม่ใช่ ลูกหินนะพี่นะครับ
มาดูพาดหัวของข่าวสดกันนิดนึงครับ ลูกใหม่จอถล่มอีก Depression ปากช่องชะอำอ่วม4จังหวัดบ้าน จม479หลังเร่งดันน้ำลงลำตะคองระทึกเตือนเพชรบุรี ปิดเที่ยวน้ำตกป่าละอูนะครับ
ครับ
แล้วก็มีแฉก้าวไกลเป้าใหญ่ IO ป่วนหน่อยเพื่อไทยด้วยชาวเน็ตโชว์บัญชีสวยันแก้ม256ประชามติ2หนนะครับ
ครับ
ชนรถการไฟฟ้านักศึกษาสยอง2ศพสอนจยยอัดท้ายสลดคาถนนวิภาวดีนะครับผม แล้วก็มีตำรวจ 95 กองร้อยคุมม็อบ 14 ตุลาคมโคราชพัทยาตามนัดจัดกิจกรรมปลดแอกนะครับผม
ครับ
นี่ก็เป็นพาดหัวข่าวของข่าวสดครับผม
ครับ
ไปดูพาดหัวกีฬาอีกนิดเดียวครับคุณเจ๋ง
เชิญ
นะฮะพาดหัวกีฬาของไทยรัฐนะครับเคนนำอังกฤษรอรับเบลเยียมฝรั่งเศสเปิดรังบูฝอยทองโรนัลโดวัดคมเอ็มบัปเป้นะครับศึกฟุตบอลยูเอฟ่าเนชั่นส์ลีกคืนนี้ใช่ไหม
ใช่ฮะ
เดี๋ยวคุณเจ๋งฟันธงลงสกอร์กันสักนิดหนึ่งนะฮะ ศึกเอเชียนอินดอร์ยังเดินหน้าจัดต่อบอร์ดเห็นชอบ250ล้านซ่อมสนามเป็นการด่วนนะครับ
ครับ
แล้วก็มีภาพเกมอุ่นเครื่องของช้างศึกทีมชาติไทยนะครับช้างศึกฝ่าฝนเครื่องพังนครปฐมเชือด1เม็ดเก็บตัวอีกเดือนพฤศจิกายนนะครับเป็นเลสลี่ แอปลอนะครับที่เป็นที่เด็ดนะครับที่ยิงประตูชัยให้นครปฐมเอาชนะทีมชาติไทยไป 1-0 นะครับผมโต๊ะเล็กระอุท่าเรือดวลกุ้งไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสด 15 นาฬิกานะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับพาดหัวกีฬาของไทยรัฐครับผม
ครับส่วนของเดลินิวนะครับบอกว่าช้างศึกไม่คมอุ่นพ่ายเสือป่าเสือป่าก็คือนครปฐมยูไนเต็ดนะฮะ
ครับ
โนะ เอ้ไข่โนะอ๋อนิชิโนะ
นิชิโนะเขาเรียกชื่อเล่นเหรอฮะ
ครับผม <laughs> ยังมองบวกมีความมุ่งมั่นเพราะว่าเขาต้องบีบข่าวนะพี่นะ
อืม
มีความมุ่งมั่นดีนะครับโปรจีนยังแรงโมเมตามห่างสวิง KPMG อันนี้เป็นกอล์ฟไทยแล้วก็กอล์ฟต่างประเทศนะฮะ
ครับผม
และจะมีภาพของโปรจีนอารยาทิตกุลนะครับนักกอล์ฟในวัย 17 ปีจากราชบุรีนะครับที่ ทำได้สกอร์รวมนะครับ 11 อันดับพา 205 นะครับคว้าแชมป์อาชีพรายการที่ 3 นะ
ครับ
ในการแข่งขันกอล์ฟอาชีพสตรีรายการสิงห์ SAT ไทย LPGA Championship 2020 นะครับในสนามที่ 7 ที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อวานนี้
ครับ
ครับก็ประมาณนี้คาวานี่ลั่นไม่กลัวอาถรรพ์เบอร์ 7 ผีแรดฟอร์ดปลื้มได้เครื่องราชแซมบ้าประเดิมดุไล่ยำโบลิเวีย ก็ อาถรรพ์เบอร์ 7เนี่ยพี่
ครับ
ใครใส่แล้ว ช่วงหลังแหมฟอร์มไม่ดีเลยอะ
หลังจากที่ โรนัลโดใช่ไหม
ดีสุดก็จะเป็นโรนัลโดอะ
เบ็คแฮม
เบคแฮมจอร์จเบสอะไรพวกนั้น
อืม
หลังๆมาก็ จะมีอันโดรวาเลนเซีย ใส่แล้วโอ้โหไม่ไหวอะกดดันอะเปลี่ยน
ถอด ถอดเลย ถอดด่วนเลยนะฮะ
ทันทีเลยแล้วก็เบอร์ 7 มาอเล็กซิสซานเชส
อืมตอนนี้ไปฉายอยู่กับอินเตอร์มิลานนะ
ใช่เบอร์ 7 ไง
อยู่แมนยูทำไมไม่ค่อยดีฮะลูกากูเอ้ย
โอ้ อินเตอร์ได้ดีนะ
เล็กซิส ใช่
ลูกากูแล้วก็อเล็กซิสนะฮะ
นี่เสียดายนะเนี่ยพูดแล้วเสียดาย
ลูกากูอ่ะโอ้โห
โอ้ของดีๆทั้งนั้น
นักเตะยอดเยี่ยมยูโรป้าลีกนะ
อืม
ครับ
แอชลียังเงี้ยแอชลียังเงี้ย
ไม่เป็นไร คุณมีนี่ไง ลินการ์ด
เออโอเคค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อยนะขอบคุณมาก
เทนนิส US Open เป็นไงเทนนิสเฟรนช์โอเพนพี่
เป็นโอเพนได้แชมป์หญิงเดี่ยวแล้วครับเจ๋ง
เป็นไง
นะฮะก็โอ้โหต้องบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์ใหม่เลยนะ
ครับ
นักหวดสาว วัย19ปีเท่านั้นเองอะคุณเจ๋ง
ใช่ฮะ
นะฮะ
จากโปแลนด์
ก็ สเวียเทคใช่ไหม
อีกาสเวเทคฮะ
ไม่ค่อยได้คุ้นชื่อสักเท่าไหร่นะ
คือเธอโอ้โหตอนปีนี้เธอมาแรงเหลือเกิน
อืม
นะฮะเล่นอย่างแข็งแกร่งนะเอาชนะโซเฟียเคนินนะครับมือ 4 ของรายการจากอเมริกาซึ่งเป็นเจ้าของแชมป์ออสเตรเลียนโอเพ่นนะครับในปีนี้ไป 2-0 เซตเลยฮะ
ครับ
6-4 และ 6-1 เป็นการคว้าสแลมรายการแรกของเจ้าตัวด้วย
ขาดลอยเลย อืม
ครับ
ก็ เป็น นักเทนนิสสาววัย 19 ปี
ครับ
ชาวโปแลนด์คนแรกในประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์ระดับแกรนด์สแลม นะฮะแล้วก็เป็นแชมป์เฟรนช์โอเพนอายุน้อยที่สุดในรอบ 28 ปีนะฮะต่อจากโมนิก้าเซเลสนะฮะตำนานที่ทำได้เมื่อปี 1992 นะคุณเจง
ครับ
โอ้โหนะฮะถือว่า ช็อกวงการพอสมควรนะฮะสำหรับทางอีกาสเวียเทคนะฮะคือดูจาก
ครับ ก็แชมป์แรกเธอในการเล่นอาชีพก็รายการแกรนด์สแลมเลยพี่
ใช่ครับ
ครับ
ฟอร์มชื่อชั้นแล้วเนี่ยโซเฟียเคนินน่าจะดีกว่านะเพราะว่าเพิ่งจะได้แชมป์ออสเตรเลียโอเพนมาล่าสุดด้วย
ใช่ใช่ฮะแล้วก็แต่ว่าเธอเป็นคนที่แบบมีความมุ่งมั่นนะพี่นะครับสเวเทคแล้วสำคัญก่อนที่จะ
ครับ
แข่งขันเธอจะฟังเพลงร็อกพี่
อุ๊ย
นี่สาวขาร็อกนะฮะ
อย่าบอกนะฟังพี่เสกโลโซ
ถ้าฟังพี่เดี๋ยว เขาฟังเพลงภาษาอังกฤษนี่
อ๋อ
เขาฟังเพลง Guns N' Roses ฮะ
โอ้โห เพลงอะไรฮะคุณเจ๋งลองสักท่อนได้ไหมฮะ
Guns N' Roses เพลง มีหลายเพลง มีหลายเพลงเฮ้ย Sweet Child O' Mine
โอ้โห
อันนี้ดังแล้วก็ Don't Cry ไง
โอ้
ครับสาวขาล็อกนะฮะแล้วก็เธอชอบเพลงหลายคือเพราะเธอ
สาวขาล็อก ไม่แต่ดูหน้าตาแล้วสวยนะไม่
ครับหน้าตาเลยสวยเลย
โอ้ชอบร็อกเลยเหรอ
สาวขาร็อกแต่ว่าเป็นเพลงที่เธอ Guns N' Roses ก็ค่อนข้างเก่าเลยพี่นะเกิดไม่ทันมั้ง
อืมครับ
สงสัยไปฟังแล้วติดใจฮะ Welcome to Jungle
โอ้
Welcome to the Jungle เพลงดังที่เธอชอบฟังแล้วก็ชอบฟัง
ผม
Pink Floyd พี่
อืม แตกต่างผมอะผมชอบ Welcome to Thailand อะไรพวกนี้มากกว่า
Tom Tom Where You Go Last Night เหรอฮะก็ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับในการแข่งขันประเภทชายเดี่ยวนะครับโนวัคยอโควิชนะครับจะลงสนามเจอกับราฟาเอลนาดาลฮะ
ถูกต้องฮะ อุ้ย
โอ้โห
พลาดไม่ได้นะฮะสำหรับคอเทนนิสนะครับ
ห้ามพลาดในรายการทั้งปวงนะวันนี้นะ
ราฟาเอลนาดาลนะครับ
ครับแชมป์สแลม19สมัยเป็นแชมป์เฟรนช์โอเพ่นมาแล้ว12สมัยถ้าได้แชมป์สแลมปีนี้นะฮะ
ครับ
ได้แชมป์สแลมรายการนี้นะเฟรนช์โอเพ่นนะพี่จะเท่ากับโรเจอร์เฟเดอเรอร์20สมัยพี่
โอ้โหแล้ว คอร์ตดินที่ French Open เนี่ย ก็ต้องบอกว่าอย่าไปยุ่งกับเขาสำหรับราฟาเอลนาดาล
อย่าไปยุ่งกับเขา
แต่ว่ายอโควิชก็เป็นแชมป์รายการนี้มา1สมัยแล้วนะ
ครับ
ยอโควิชเองก็ ไม่ได้ว่าจะเอาชนะง่ายๆนะ
ใช่ใช่
ผมว่าสนุกคู่นี้อะฮะ อ่ะก็เดี๋ยวติดตามกันสำหรับคอเทนนิส
ก็วันนี้ 2 ทุ่ม
2 ทุ่ม
สนุกแน่นอนนะฮะติดตามได้นะครับ
ครับ อืม
นาดาวก็โหผ่านเส้นทางคือชนะแบบ3-0เซตมาทุกรอบเลยพี่
ครับผม
ครับ
คือก่อนหน้านี้ไม่ได้ลงแข่งไงคือพักมาได้ตลอดเพราะว่าเขากลัวติดโควิดอะ
ครับ
นะก็ US Open ก็ไม่ได้ไปมั้งนะนาดาล
ใช่ไม่ได้ไป
ใช่ใช่อ่ะคุณเจ๋งมาดูผลกอล์ฟกันสักนิดหนึ่งนะครับมี
ครับ ได้เลยฮะ
กอล์ฟ LPGA Tour นะครับรายการ KPMG Women's PGA Championship นะครับจบวันที่3นะฮะผู้นำเป็นคิมเซยังนะครับจาก เกาหลีใต้นะครับทำสกอร์รวม7 อันเดอร์พาร์นะฮะ ก็ขึ้นเป็นผู้นำเดี่ยวเลยนะครับก็ตามมาด้วยอันดับที่2ร่วม2คนก็คือ บรูคเอ็มฮาเดสัน นะฮะจากเดนมาร์กแล้วก็แอนนานอร์ควิชจากสวีเดนนะฮะตามหลังอยู่2 stroke ด้วยกัน ส่วนโปรสาวไทยครับผลงานดีสุด โปรโมโมริยาจุฑานุกาลนะครับสกอร์รวม3วันเนี่ยตีเกินไป2 over par นะฮะ อยู่ในอันดับที่19ร่วมครับคุณเจ๋ง
ครับ
แล้วก็โปรเจสมินธิดาภาสุวรรณปุระมี4 over par อยู่ในอันดับที่29ร่วม นะฮะ โปรเมเอริยาจุฑานุกาลเกินไป5ครับอยู่อันดับที่36ร่วม ประมาณนี้คุณเจ๋งนะฮะสำหรับกอล์ฟในรายการ KPMG Women's PGA Championship ครับผม
ครับส่วนรายการที่เราอ่านในหน้าหนังสือพิมพ์นะครับก็ดีใจกับโปรจีนด้วยนะพี่นะ
ครับผม
อาตยาทิติกุลนะครับที่ได้แชมป์รายการที่3ของตัวเองรับเงินไป 120,000 บาทนะครับในการแข่งขันกอล์ฟ ของสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพสตรีนะครับร่วมกับการกีฬาประเทศไทยและสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับจัดการแข่งขันกอล์ฟอาชีพสตรีรายการที่7ของปีนี้นะสิงห์ SAT ไทยแอร์ PGA แชมเปี้ยนชิพ 2020 นะครับชิงเงินรางวัลรวม1ล้านบาทที่สิงห์ปาร์คขอนแก่นกอล์ฟคลับนะครับก็ปรากฏว่าอาตยาทิติกุลนะพี่นะ ปิดฉากในวันสุดท้ายวันที่3นะฮะก็ทำได้4 อันเดอร์พาร์68 สกอร์รวม3วันได้ไป11 อันเดอร์พาร์205นะครับก็ได้แชมป์ไปครองนะครับ ส่วน ทางโปรก้อยในพี่ชลดาชยนันท์นะครับก็จากโคราชและทางโปรพริมพริมาธรรมรักษ์นะครับก็รั้งอันดับ2ร่วมนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้
ครับมารถสุดหนึ่งนิดเดียวครับ
ครับ
รถสุดหนึ่งชิงแชมป์โลกสนามที่11นะครับรายการไอเฟลกรังปรีที่สนาม นูเบิร์กริงในประเทศเยอรมนีนะครับก็รอบ qualify จัด grid start นะครับ วัตเทอรี่บอตตาร์นะครับนักขับจาก Mercedes AMG นะครับทำเวลาดีสุดครับ1นาที 26.225 วินาทีก็จะออกสตาร์ทเป็นคันแรกนะครับ อันดับที่2เป็นลุยส์แฮมิลตันนะครับเพื่อนร่วมทีมอันดับที่3เป็น แม็กเวอร์สเปนจากเรดบูลนะฮะส่วนอเล็กซานเดอร์อันบอนอังสุสิงห์นักขับลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับทำเวลาต่อรอบ1นาที 26.047 วินาทีนะครับจะออกสตาร์ทเป็นคันที่5นะครับผม
ครับ
ก็ ลุ้นกันนะฮะวันนี้รอบชิงจะแข่งในเวลาประมาณ 19:10 น.นะฮะในช่วง Sport Variety น่าจะมีผลอัปเดตนะ 2 ทุ่มเดี๋ยวติดตามเรา2คนอีกรอบหนึ่ง
อ่าเทนนิส2 ทุ่มอ๋อเราเอ้ย2 ทุ่มเราจัดรายการ2 ทุ่มใช่ไหมฮะ
ใช่
เทนนิสดูนาดาวกับโยโควิชเลยฮะ
โอ้ดู
เทนนิสพอได้ไหมพอบรรยายพอตามได้ไหม
ก็พอได้ฮะการโยก stroke ท้ายคอร์ดอะไรประมาณนี้เซิร์ฟ
ไฮ
ace อะไรก็พอมีความรู้บ้างเล็กน้อย
อ๋อ topspin อย่างนี้ฮะ
ใช่
อ่าครับ winner
winner
เอ้ย
อ่ะเดี๋ยวตามผลกันด้วยนะฮะในส่วนของ F1 แล้วก็รวมถึงเทนนิสคู่ชิงชนะเลิศชายเดี่ยว French Open นะฮะ
ใช่ฮะ ครับ
คุณเจ๋งเหลือเวลาน้อยแล้วเหลือเวลาน้อยแล้ว
ดูเอสไม่ได้ไหมอ่ะจะดูกอล์ฟหน่อยฮะกอล์ฟของยูโรเปียนทัวร์ไง
ครับ
BMW Championship นะฮะที่ตีกันที่ในประเทศอังกฤษนะพี่นะโปรอาร์มนะครับอันดับที่31ร่วมนะครับสกอร์อยู่ที่3
ครับ
under par นะครับส่วน ผู้นำนะครับก็คือไทเรลฮัตตันนะครับผมก็กลับมาเป็นผู้นำนะครับในรายการนี้นะหลังจากที่จบ3วันนะครับสกอร์อยู่ที่14 under par นะครับประมาณนี้พี่
คุณเจ๋งบอลนิดนึงไหม
อ่ะได้เลยฮะครับผม
ฟุตบอลเอาคู่หลักๆแล้วกันคุณเจ๋งเอาแบบ ทัศนะเลยไม่ต้องวิเคราะห์เยอะนะฮะ อังกฤษกับเบลเยียมฮะคืนนี้
ครับ
เฮลิเคนกับเควินเดบรอย เป็นไงฮะจะเจอกัน
โอ้โหแฮร์รี่เคนเนี่ยเพิ่งจะ สภาพร่างกายไม่รู้ว่าพร้อมหรือเปล่าพี่
ครับ
พอโจเซ่มาริโญบอกแล้วนะว่าอย่าใช้แฮร์รี่เคนเยอะเพราะว่าอังกฤษเตะ3เกมเลย
ครับ
ครับ
เป็นไงคู่นี้มองว่า
โอ้โห ก็สูสีนะแต่เบลเยียมช่วงหลังดีกว่าพี่
คือดูภาพรวมใช่ไหม
ดูภาพรวม ดีกว่า
ฝรั่งเศสกับ โปรตุเกสนิดนึง
โอ้โห โด โดเจอกับเอ็
เอ็มบัปเป้
มบัปเป้นะน่าสนใจสูสีฮะเสมอกันฮะ
อุ๊ย
ครับแต่ว่า ฝรั่งเศสล่าสุดยิงยูเครนอ่ะ7-1อ่ะพี่ ชิลูยิงเสร็จปั๊บไปขอเสื้อไปขอถ่ายรูปกับ
โหดมาก
อังเดรเชฟเชนโกเลยฮะ
อ๋ออดีตศูนย์หน้า
โค้ชของ ยูเครนไง
ทีมชาติยูเครน
ชิลู ซึ่งทางเชฟเชนโกบอกโอ้ถ้ายิงเยอะขนาดนี้ไม่ต้องมาถ่ายรูปก็ได้มั้งครับไอดอลไอดอลพี่ไอดอล
ไอดอล
ครับ
ไอีกคู่หนึ่งโปแลนด์กับอิตาลีอ่ะสั้นๆ
อิตาลีฮะชอบแมนชินี่ ครับ
สั้นๆเลยนะครับไปดู SS กันดีกว่านะฮะเดี๋ยวจะ
เชิญฮะ
มีเวลาไม่มากพอที่จะ
ครับ
พูดทุกข้อความนะฮะ 7:38 น.ส่งมาข้อความแรกครับพี่บ่าวไปลำปางแวะบ้านสาวที่ไล่แกขับรถกลับไหมฮะณตุ๋ยอีจากคุณเบียร์กันเนอร์นะครับผม คุณเจ๋งก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ก้มหน้าก้มตาไม่พูดถึงประเด็นนี้นะฮะต้อง
ครับ
ขออภัยคุณเบียร์กันเนอร์ด้วยนะครับผมไม่แน่ใจประเด็นนี้นะฮะต้องสอบถามไปทางคุณเจ๋งแต่ว่าวันนี้คุณเจ๋งยังไม่พร้อมที่จะพูดเรื่องนี้นะฮะ
เออ เอา
เพราะว่าเกรงว่าพี่บ่าวจะไม่สบายใจ
เอา ก็พูดเลยฮะ ครับ
นะฮะแต่ผมแนะนำแกแล้วผมบอกว่าถ้ามีโอกาสก็ลองแวะไปทักทายลองแวะไปพูดคุยดูนะฮะเรื่องราวมันอาจจะดีขึ้นมาแล้วนะครับเวลามันผ่านพ้นไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคุณเจ๋งนะ
เออแล้วแกตอบว่าไงฮะ
แกบอกว่า มันจะดีเหรอตุ๋ย
เอา ครับ
สวัสดีครับพี่ตุ๋ยไม่ได้ฟังนานเลยจำไม่ได้ว่าพี่บ่าวที่เป็นเขยลำปางหรือว่าพี่ตุ๋ยที่เป็นเขยลำปาง เห็นพี่บ่าวชอบไปลำปางนะครับอยากให้พี่ช่วยวิเคราะห์ว่าแมนยูของผมเนี่ยได้คาวานี่มาแล้วจะเป็นแชมป์ในนัดที่เท่าไหร่ครับจากคุณเอ็มฮะ จะเป็นแชมป์ในนัดที่เท่าไหร่แล้วฮะ อย่าเพิ่งเลยฮะคุณเอ็มเอาตอนนี้เนี่ยเอาให้แบบว่า
หากองหลังดีกว่าพี่แมนยูอ่ะส่วนลิเวอร์พูลก็หาประตูดีกว่าเพราะว่าตอนนี้มีข่าวกับแจ็คบัตแลนด์นะครับ
แล้วประเด็นที่พี่บ่าวเป็นเขยลำปางหรือพี่ตุ๋ยเนี่ยตอบชัดๆตรงนี้เลยนะครับว่าพี่ตุ๋ยครับพี่ตุ๋ยเป็นเขยจังหวัดลำปางนะครับ
ครับ
พี่ตุ๋ยเคยจีบอดีตนางงามแบบที่พี่แมวจีบแอมชนทิชาไหมครับจากคุณเบียร์กันเนอร์ฮะ เจ๋งมากไงฮะประเด็นนี้ พี่ตุ๋ยไม่เคยจีบนะครับอดีตนางงามเนี่ยไม่
ไม่เคย แต่ว่าส่งยนายนตอนนั้นคือจะไปส่งแอมชลธิชาไอ้พี่ เดินไปส่งปั๊บแล้ว รถหรูอะจอดหน้าไอ้อสมทไง
ครับผม
ครับพอเห็นรถหรูปั๊บเท่านั้นแหละฮะแอมชลธิชาขับรถหรูคันนั้นออกไปฮะ
แล้วคุณแมว
แมวเดิน moonwalk กลับมาเลยอะ ไอ้ สงสัยเราแม่
ไม่ถึง
ไม่ถึงเอื้อมไม่ถึง
เอื้อมไม่ถึงนะฮะเธอสูงเกินไปอะไรประมาณนี้นะฮะ
ครับ ครับ
พี่ตุ๋ยปีโป้เล่นให้กับ BG ไม่เห็นแอคเลยพี่เบียร์กันเนอร์ FC DJ เปรี้ยวฮะแต่ว่านี้ จังหวะไถ ไปยิงเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีหลายจังหวะนะ
สิโรจน์ได้ไหม
ปีโป้สิโรจน์ฉัตรทอง
แกได้นะมีอยู่ช็อตหนึ่งอ่ะมีแกชิปแล้วเกือบเข้าเหมือนกันนะ
ใช่เกือบเสียบ
ศิวรักษ์เนี่ยต้องปัดอ่ะ
เสียบคานเลยนะ
สิโรจน์บอกวิจังหวะนั้นผมจะเปิด ครับ
ผู้บรรยายบอกเอ๊จะเปิดหรือจะยิงอะลูกนี้
แต่เล่นดีนะแกใช้ได้นะ
ครับ แต่ว่าก็มีเสียบอลบ่อยคือเลี้ยงไปแล้ว
มีจังหวะนึงจะแหวกสามอยู่หน้าประตูตัวเองอ่ะแหวกสามอ่ะ
แล้วก็เกือบเสียประตูเลยนะ
เกือบเสียประตูครับ
แต่ว่าแกเล่นดีขึ้นนะผมว่านะ
ใช่ครับ
ฮะยังไงฝากนิชิโนะพิจารณาไว้ด้วยละกันนะฮะสำหรับปีโป้นะครับ เช้านี้สมุทรปราการอากาศดีนะฮะสวัสดีคุณตุ๋ยนะสวัสดีคุณเจ๋งครับนะ ขอข่าวอาคันธาร่าด้วยณเดชน์เนี่ยหายจากโควิดหรือยังจากคุณตีใหญ่ปากน้ำ
อาคันธาร่าเนี่ยหายแล้วล่าสุดเนี่ยเดินชิลอยู่ในเมืองลิเวอร์พูลพี่
ครับผม
ส่วนมันณเดชน์เนี่ยน่าจะมันถึงมาเนี่ยนะน่าจะทันเกมเจอเอเวอร์ตัน ในวันที่17วันเสาร์นี้เสาร์หน้าครับ
ครับ มีทักทายมาจากคุณนิพนธ์ด้วยนะครับคุณนิพนธ์ปืนโตนะครับคุณวัด AM นะฮะขออภัยด้วยเวลาหมดแล้วนะฮะอ่านไม่หมดจริง
เดี๋ยวเจอกันในช่วงของ 2 ทุ่ม
ๆครับผม
ครับ
วันนี้เวลาหมด คุณเจ๋งและผมชละลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Morning Talk Weekend ดำเนินรายการโดยอำนวยวิทย์เสมอวงศ์และพัชระล้อมรื่น
เบเยอร์ไดรพรีเวนพลัสง่ายไม่ต้องขุดดิน ผสมน้ำคุ้มสุดๆ ถึง 400 เท่า ปลวกหายตายต่อเนื่อง All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X Leo ร่วมกันมันกว่า
ฟัง Active Radio FM 99 ได้ทุกที่ไม่มีสะดุดผ่านช่องทางออนไลน์ Facebook Application เว็บไซต์ พิมพ์ Active Radio และอีกหนึ่งช่องทางสื่อสาร Line @FM99
ต่อไปนี้สถานีวิทยุอสมทเครือข่ายทั่วประเทศ เสนอข่าวจากสำนักข่าวไทยโดยกฤติยาสินธุราวัน เตือนพายุระดับ 3 โซนร้อนหลินฟาบริเวณ